ทักทายสบายดีอยู่ดีไม่แห้งครับพี่น้อง FC ช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกระหน่องหมูหวานครับแล้วก็พี่น้อง FC Facebook ครัวพ่อหมานกระหน่องหมูหวานครับ กินข้าวหน้าคือเก่าล่ะนะครับเอางัวมาลามมาเคียนงัว คันสิเที่ยวไปเที่ยวมาเข้าบ้านล่ะมาเคียนมันก็ขี้ขลาดย่าง ก็เลยนั่งเล่นนั่งหัวนะครับอยู่ทงนะครับแล้วก็ ถือโอกาสหาแนวกินนำ อยู่บ้านมันก็บ่อึดแต่แนวสิซื้อนะครับผม ห้ามใจเจ้าของบ่ได้ก็ต้องพาเจ้าของหนีจากสถานที่ที่มันต้องใส่เงินนะครับ มื้อนี้ เข้าป่าหาจิโป่มครับ ผมอยากกินแจ่วจิโป่มหรือว่าป่นจิโป่มป่นแห้ง นะฮะมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แจ่วจิโป่มหรือว่าป่นจิโป่มป่นแห้งนะฮะสิเป็นจังไดนั่นนะครับเดี๋ยวติดตาม วิดีโอเต็มในช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกระหน่องหมูหวานครับฝากดูแลช่องน้ำครับผม เฮาสิใส่สูตรจีเอาเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิบ่คั่วครับ จีเอามันจังหอมนะฮะ สูตรจีเอาครับ บางคนเขาก็คั่วเอาครับ มันจะง่ายมันจังไว แต่ว่าผมน่ะจีเอาครับมันจังหอมควนไฟครับ พริกสด หอม จิโปม กระเทียม บะเขือส้ม บะเขือส้มใส่เฮ็ดหยัง มันจึงส้มไปลอยครับเฮาอาจจะบ่บีบบักนาวใส่นะฮะ มันเป็นกึ่งป่นกึ่งแจ่วนะพี่น้องกึ่งป่นกึ่งแจ่วครับ มันหอมเลยพี่น้อง มันหอมครับบักพริกก็หอม เวลาเฮาจี่นี่หอมขนาดเฮ็ดบ่เวลาเฮาไปกินก๋วยเตี๋ยวน่ะเขาเสียบไม้จี่ให้เฮาน่ะนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวเฮ็ดให้หอมอีกแบบนึงนะฮะกระเทียมครับกระเทียม ขาดบ่ได้เลยล่ะถ้าอยากให้มีกลิ่นหอมครับ ตามด้วย นี่ หอมของแท้ หอมของแท้เลย ผมสิใส่จิโป่มลงไปครับบัดนี้ครับ อึ๊บ จิโป่มที่เฮาย่างไฟครับ อึ๊บ เอิ้นแจ่วก็ได้ครับเอิ้นป่นก็ได้แต่ว่าถ้าป่นก็คือป่นแห้งนี่ล่ะนะครับบ่ต้องใส่น้ำนะ เราบ่ต้องใส่น้ำครับ ผมสิเอามะเขือเทศลงครับ บางคนก็มักแบบบีบบักนาวใส่นะ บีบบักนาวใส่ ครับแต่ผมใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศครับใส่มะเขือเทศก็ได้ นะ เขาสิปรุงครับ ผมสิใส่แต่น้ำปลาแดกเลยผมสิบ่ใส่น้ำปลาครับใส่แต่น้ำปลาแดกนะครับ นี่ นะฮะ ใส่แต่น้ำปลาแดกก็พอ ตามด้วยผงชูรส นะฮะ ใส่นิดเดียวครับผงชูรสบ่ต้องใส่หลาย แล้วก็ยั่วครับทีนี้ยั่ว จริงๆแล้วบ่ต้องใส่หอมสดก็ได้ครับเพราะว่าเฮาจีหอมหัวใส่แล้วนะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมเอิ้นป่นก็ได้ครับเอิ้นแจ่วก็ได้พี่น้อง เอิ้นป่นก็ได้เอิ้นแจ่วก็ได้ครับแจ่วจิโปมป่นจิโปมครับสำหรับผู้ที่เบื่อขัวนะ เบื่อขัวเบื่อหยังครับ มากินน้ำกันเด้อครับมันมีบักเขือเทศน้ำจังว่าสีสันครับแล้วก็เฮาจีบักพริกสุกใส่น้ำครับจีบักพริกสุกนะฮะ แจ่วจิโปมหรือว่าป่นแห้งครับ ล่มครับล่มพูนฝนมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้เซียนอาจบ่ได้ลงมาครับเซียนอาจเพิ่นเฮ็ดคอกป่า เฮ็ดคอกป่าเฮ็ดคอกกบนะฮะ ทางพุ่นจะเป็นอำนาจเจริญนะครับเด้ออำนาจเจริญส่วนทางนี้จะเป็น ยโสธรร้อยเอ็ดสารคามครับ ส่วนทางนี้จะเป็น อำนาจเจริญมุกดาหารตกมาและล่ะทางนั้นคิดว่ามา กินข้าวนำกันบาดนี้ครับ สูตรนี้บ่ต้องบีบบักนาวใส่เลยครับ มันส้มมะเขือเทศครับ ส้มมะเขือเทศ ล่มฝนมา 3-4 มื้อแล้วนะครับ มันเป็นไส้บักพริกหลายอยู่บ่ค่อยเผ็ดปานใด
อยู่ตีนบ้านครับ ก็ได้ยินเสียงโป่ง ครูบาบนทางโป่งแรก ห่างจากบ้านประมาณกิโลหนึ่ง หน้าเซียนอาดกับหน้าเซียนอาด